สำหรับใบงานแผ่นนี้นะคะ คุณครูมัดขอให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพสัตว์กับที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละชนิดให้ถูกต้องค่ะ สัตว์ตัวแรกที่คุณครูมัดกำหนดมาให้นะคะ นั่นก็คือ เจ้าสุนัข สัตว์ตัวที่สองคือผึ้งน้อย สัตว์ตัวที่สามคือปลา สัตว์ตัวที่สี่คือนกค่ะ เด็กๆเลือกได้หรือยังคะว่าที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละชนิดคือที่ไหนกันบ้าง ตัวอย่างเช่นข้อที่1 เจ้าสุนัขอาศัยอยู่ในบ้านสุนัข ให้โยงเส้นหากันแบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆโยงเส้นจนครบ4ภาพแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับใบงานแผ่นนี้นะคะ คุณครูมัดกำหนดภาพต่างๆมาให้นะคะ และมีโจทย์มาให้เด็กๆทั้งหมด 5 ข้อนะคะ คุณครูมัดจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีภาพตามที่โจทย์กำหนดให้ได้เลยค่ะ ข้อที่1 สิ่งของที่มักใช้คู่กับโต๊ะ คือภาพไหนคะ ระหว่างตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า เก้าอี้ เตียงนอน เด็กๆได้คำตอบแล้วระบายสีได้เลยค่ะ ข้อที่2 สิ่งของที่มักใช้คู่กับสมุด เด็กๆใช้อะไรคู่กับสมุดคะ ระหว่าง ดินสอ พู่กัน ไม้กวาด หรือว่ากีตาร์คะ ได้คำตอบแล้วระบายสีลงไปได้เลยค่ะ ข้อที่3 สิ่งของที่มักใช้คู่กับช้อน เด็กๆใช้อะไรคู่กับช้อนคะ ระหว่าง หวี ส้อม ปากกา หรือว่าที่เปิดฝาคะ ข้อที่4 สิ่งของที่เด็กๆมักใช้คู่กับยาสีฟัน เด็กๆใช้อะไรคู่กับยาสีฟันคะ ระหว่าง แปรงขัดพื้น หวี แปรงสีฟัน หรือว่าแปรงขัดตัวคะ เลือกได้แล้วระบายสีลงไปได้เลยค่ะ ข้อที่5 สิ่งของที่มักใช้คู่กับดินสอ เด็กๆใช้อะไรคะ ระหว่าง กระดานดำ ยางลบ กบเหลาดินสอ หรือว่าลูกอมคะ ได้คำตอบแล้วระบายสีลงไปได้เลยค่ะ